สวัสดีค่ะทุกคนมาพบกับไปกับเจนนี่นะคะ ก็คือวันนี้จะมาแชร์ trick สำหรับสาวๆที่ต้องการแต่งหน้าแต่งตัวอย่างสวยงาม แต่ว่ามีเวลาจำกัดก็คือวิธีลง skin care ที่เร็วที่สุดนะคะทุกคนแล้วก็ใช้ไม่เยอะแต่ว่าได้รูปร่างหน้าตาประมาณนี้นะคะ ก็คือเอ่อพอดูได้ไม่ใช่พอดูได้ ก็คือสวยถ้าเราบอกว่าเราสวยก็คือสวยนะคะทุกคน อันดับแรกนะคะหลังจากที่เราล้างหน้ามาเช็ดหน้าปุ๊บ สิ่งแรกที่เราจะลงก็คือเป็นตัวเซรั่มนะคะ ซึ่งนี่ใช้อยู่ก็คือเป็นของการนิเย่นะคะค่ะ หลังจากนั้นนะคะเราก็มาลงเซรั่ม and ครีมกันแดดอีกทีหนึ่งนะคะ ทุกคนก็ที่ใช้อยู่ตอนนี้ก็คือเป็นของ Eucerin นะคะ ตัวนี้เป็น ตัวที่มี protection มีมีมันมันมันเป็นครีมแบบบางๆนะคะทุกคนเนื้อบางเบามาก เราแปะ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 แป๊บเดียวก็คือหน้ามันจะฉ่ำมากทุกคนคือมันจะลงพวกเอ่อ cushion พวกแป้งอะไรเงี้ยก็คือติดมากติดแบบนี้เลยนะคะ ทุกคนอันนี้ก็คือกล้องสดนะคะ ก็จะเห็นว่ามีเออนี่นะคะ ก็หลังจากนั้นนะคะเราก็จะมาลง cushion นะคะ cushion ที่จริงใจของเราก็คือ cushion ของดรพงษ์อันนี้ใช้มาเป็นปีๆละคือ cushion ตัวนี้แหละเป็น cushion ที่เราชอบนะคะ ซึ่งมันเนียนมากหลังจากนั้นนะคะ เราก็มาใช้แป้งปับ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 อีกนิดนึงทำให้เออหน้าเราดูแบบไม่เยิ้มเกินไปนะคะ ก็คือแป้งของศรีจันทร์นะคะทุกคนอันนี้นะคะ ก็อันนี้อ่ะเขาจะให้พับมาด้วยนะคะ เราก็สามารถไปเลือกซื้อได้เลยนะคะ สินค้าทั้งหมดมีอยู่ Eve and Boy นะคะทุกคนแล้วก็วัตสันนะคะ บางอย่างก็จะไม่มีแล้วอีกอย่างหนึ่งนะคะ ก็คือเคล็ดลับการมาร์กหน้านะคะทุกคนมาร์กหน้าทุกวันหรือวันเว้นวัน อันนี้ก็คือแล้วแต่สะดวกเลย มันจะเพิ่มความชุ่มชื้นให้กับใบหน้าของเรา มันจะดูดซึมได้ดี มันจะแต่งหน้าสวยนะคะทุกคนก็คือเป็นของตัวนี้นะคะที่เราชอบ อันนี้ก็คืออยากจะบอกว่าชอบมากทุกคน คือแบบพอเรามาร์กก่อนนอนใช่ปะตื่นมานี่คือหน้า fresh หน้าแบบสดใสมากนะคะ ก็วันนี้ก็มีเอ่อประมาณนี้นะคะ ที่อยากจะมาเล่ามาแชร์ให้ทุกคนได้ชมกันนะคะ คือดูจากใบหน้าของเราแล้วก็เอาไปทำตามได้เลยค่ะ หลังจากนั้นพอเราลงอันนี้ปุ๊บใช่ปะเออเราก็แต่งหน้าโน่นนี่นั่นของเราไปตาม step ค่ะ บาย